บึงกาฬเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายรูปแบบ โดยมีพื้นที่ติดต่อกับแม่น้ำโขงและแขวงบริคำชัย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เหตุนี้การส่งเสริมศักยภาพด้านการท่องเที่ยวจึงถือเป็นแนวยุทธศาสตร์ที่สำคัญของจังหวัดบึงกาฬ เพื่อยกระดับและสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจในพื้นที่ โดยกำหนดให้มิติทางการท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์จังหวัดบึงกาฬ ยี่สิบ ปี
ครับจริงๆแล้วนี่จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่มีอ่าเขาเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรมป่าไม้เองหรือในส่วนของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชหนึ่งละหินสามวาฬอ่าใครๆมาเที่ยวบึงกาฬก็ต้องมาหินสามวาฬเรามีจุดเด่นของเราก็คือหนึ่งเราอยู่ใกล้อ่าเราอยู่ใกล้ตัวจังหวัดห่างจากตัวจังหวัดประมาณยี่สิบห้ากิโลอ่าเสร็จจากพวกเรานี่ก็สามารถไปเที่ยวภูทอกอ่าสามารถไปเที่ยวอ่าในวัดน้ำตกถ้ำพระแล้วก็ไปต่อที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาไม่ว่าจะเป็นถ้ำนาคาซึ่งทุกอย่างจะเป็นแพ็กเกจเขาเรียกว่าเป็นจิ๊กซอว์ที่จะ ท่องเที่ยวร่วมกัน
หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ทางภาครัฐได้เข้ามาส่งเสริมเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ ที่นี่หินสามวาฬ จังหวัดบึงกาฬ หินขนาดใหญ่ รูปร่างคล้ายวาฬ ติดหน้าผาสูง ในสถานที่ท่องเที่ยวอันซีนของภูสิงห์ ความพิเศษของหินสามวาฬ อยู่ตรงที่เมื่อมองดูจากระยะไกล หินทั้งสามก้อนนี้จะดูคล้ายกับฝูงครอบครัววาฬที่ประกอบด้วยพ่อวาฬ แม่วาฬ และลูกวาฬ ที่นี่ยังเป็นหนึ่งในจุดชมวิวที่สวยที่สุดในภูสิงห์ ในพื้นที่ของภูสิงห์ยังเต็มไปด้วยกลุ่มก้อนหินรูปต่างๆ หน้าผาและถ้ำกระจายอยู่ทั่วพื้นที่ และที่มาของชื่อภูสิงห์นั้นก็มาจากลานธรรมภูสิงห์ หินทรายแดงขนาดใหญ่ที่มองดูแล้วคล้ายกับราชสีห์หมอบอยู่ข้างลาน โดยมีหลวงพ่อพระสิงห์ประดิษฐานสำหรับให้ผู้คนมากราบสักการะ
แต่ว่านักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาชมแล้วก็จะมีที่ท่องเที่ยวรวมๆกันอยู่ประมาณ ห้าหก จุดที่จะพาท่องเที่ยวพาแวะนะครับที่สำหรับภูสิงห์ของเรา ส่วนกบนนี่ก็จะมาร่วมงานกับทางหน่วยงานของกรมป่าไม้นี่ประจำครับอยู่ที่นี่ก็มาช่วยดับไฟอยู่ตลอดต่อเวลาถ้าเวลาเกิดไฟป่า
บูรณาการ ร่วมกันในการลาดตระเวน ในพื้นที่ป่าของเราว่ามีการกระทำความผิดในพรบป่าไม้ของเราไหมโดยกำลังพลของกรมป่าไม้ของเราก็มีไม่เพียงพอก็ได้ สนธิกำลังจากกรมนเลยครับเป็นกำลังหลัก ซึ่งในแต่ละเดือนเราจะมีกิจกรรมในการลาดตระเวนร่วมกัน
อีกหนึ่งสัญลักษณ์ของจังหวัดบึงกาฬด้วยความโดดเด่นทางธรรมชาติและสถาปัตยกรรม นั่นคือวัดภูทอก หรือวัดเจติยาคีรีวิหาร สถานที่ปฏิบัติธรรมสวยงาม ด้วยธรรมชาติแวดล้อม แฝงไว้ซึ่งเสน่ห์ทางธรรม จุดเด่นของวัดภูทอกคือสะพานไม้และบันไดรอบๆ ที่จะเป็นเพียงบันไดไม้วนแบบ สามร้อยหกสิบ องศากว่า เจ็ด ชั้น และด้านล่างของวัดยังมีพิพิธภัณฑ์มรรคแปด พิพิธภัณฑ์ที่สร้างกลางสระน้ำบริเวณด้านหน้าภูเขาภูทอก อันเปรียบเสมือนเส้นทางที่น้อมนำสัตบุรุษให้พ้นแห่งโลกิยะไปสู่โลกแห่งโลกุตระ
ก็คือจังหวัดบึงกาฬเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ ก็จะมีทั้งภูสิงห์นะครับภูวัวถ้ำนาคาที่กำลังโด่งดังในตอนนี้นะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวนี่ปีที่แล้วนะครับ สถิติอยู่ที่ประมาณหลักแสนนะครับ อยากให้ประชาชนในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาเที่ยวที่จังหวัดบึงกาฬมาที่เดียวครบทุกอย่างครับผม
การที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้ยั่งยืนนั้น ก็ด้วยการวางแผนและการจัดการที่เหมาะสม ทำให้มั่นใจได้ว่าจุดหมายปลายทางทางการท่องเที่ยวจะรักษาความอยู่รอดทางเศรษฐกิจ และความสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อม สังคมและวัฒนธรรม ในอนาคตจังหวัดบึงกาฬจะเป็นแหล่งพักผ่อนที่จะพัฒนาไปพร้อมกับการท่องเที่ยวของประเทศ ก่อให้เกิดผลแห่งความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจที่มั่นคงและยั่งยืน กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช Call Center หนึ่งสามเจ็ดสี่ สายด่วนแจ้งเหตุความมั่นคง